หนังเห็นไหมบอกโมโมบอกแล้ว
อืมมาแล้วมาแล้วไปเร็วเปิดประตูเปิดประตูเอ้าไอสัตว์ไอเหี้ยใครนี่วะ ไหนวะ ไหน โอ้เจอเลยอยู่ดิอยู่ดิไอสัตว์ใครกำลังซ้อมก็ไม่รู้ ได้แล้วปิดประตู
พี่เนมจะเปิดในวิชาไม่นานนะพี่แบตกล้องยังอ่ะ
ปิดประตูปิดประตูโอเคไหนต่อข้างบนเจอแล้วท่อโอ้ได้แล้วกูเอาขึ้นไงวะ เฮ้ยขึ้นไง แป๊บนะ
ว่าต้องปีนป่าย
มันต้องปีนอยู่แล้วอ่ะเอ้าแต่ไม่ขึ้นเออได้แล้วโอ้เกมหายแม่งยุ่งยากเฮีย
กระโดดกระโดดนะ
โอเค เข้ามาอุ้ย
พี่เนมจะเปิดอินฟราเรดไม่นานพี่แบตหมดพี่แบตแบตหมดพี่แบตหมด
สู่ท่อมหามืดไอสัตว์ เออแบบมันหมดแต่อย่าเพ่งตาดูไหมล่ะ
<laughs>
ว่าตกท่อ
ไม่ตกอันนี้ไม่ตก
จำไม่ค่อยได้แล้วไปดูของพี่เอกอยู่
แต่เนี้ยตก
อะไรวะมันให้เราทำอะไรกับเรดิโอสักอย่าง แทนอ่านดิ
record ปะ
เดี๋ยวรอรีเลย์ก่อนพี่ เดี๋ยวแปลให้ ดู shortwave radio in the prison ต้องไปหาน่ะ หาไปคล้ายๆเครื่องวิทยุอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ยไอ้มีตัวนั่งนั่นอีกแล้ว อย่านะ
วอกกี้ทอกกี้เหรอใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โหมืดชิบหายเลย
ไม่ไม่ใช่วอล์ก เอาอยู่แล้วพี่เกมผีเนาะ ไอเกมเกือบผีเนาะ
เฮ้ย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 โอ้มึงลุกมาทำไมเนี่ยไอสัตว์ตกใจ
ตรงนี้ซื้อ
ไอ้เหี้ยมึงลุกมาเบาก็ได้
ลุก ลุกมาคุยกัน
ดันดันออกไป โอเคโอ้โหดันไปนี่เจอเงามึงนี่
<laughs> มาเป็นตัวเลย
หัวใจจะวาย
มาเป็นตัวเลยกูเห็น
ไอสัตว์
มาเป็นตัวเลย
คลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้าง
โอเค มาแล้วเอ้ยไม่ต้องตามมานะโอเคนายอยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมรู้สึกไม่ได้ยินเสียงวะ
จะจะเอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมวะ
เออใช่ปะ
เอ้า ไม่ยินเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
เฮ้ยเฮ้ย what
ไม่มีเสียงเกม
What just happened เสียงอะไรอย่าง
ไม่มีเสียงเกมไม่ได้บันทึกไปด้วยเลยดูแต่ภาพ
เมื่อกี้เสียงอะไรโอ้ไหนลองส่องดูซิโอ้ไม่มีปลอดภัยนี่อ๋อไม่ไม่มีเหมือนกันเนาะนี่อะไรเปิดได้ไหม อ้าวล็อก โอเคประตูนี้เปิดได้ไหมอ่าเปิดไม่ได้
เดี๋ยวเราไปโหลดคลิปคนอื่นมาใส่ก็ได้ไปโมเสียงอะ
อืม แล้วเสียงภาคอ่ะ
เสียงภาคกูตัดไป
เออ
มันพี่พี่พี่ไม่ไปโหลดจาก
เออ
ที เอส สามอะไรเงี้ยโหลดพี่พี่ไม่ record ที เอส สามเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ไปแปะไปแปะยัดเอา
เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ย
เออพูดถึงเสียง ที เอส สามตอนนั้นไอ้วอลลิมวอลลิมวอลลิมมาแลกแลกดาบไว้
สัตว์ สารคดีอัดไว้อัดไว้เฮ้ยถ้าเกิดเราเปิดกล้องทิ้งไว้อย่างงี้แบบไม่เปิด night vision นี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็น
ไม่เป็นไรพี่แต่ถ้าเปิด Division เสียแบตแค่นั้นแหละ
แบตกล้องหมด
เปิดในช่างจะเสียแบบ
เวลาวิชั่นนะเผาแบต
โอเคโอ้โห
อ่ะเผาโคตรเยอะดึบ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 เลย
ไม่คิดจะเฮ้ยใครวะ รู้สึก โอ้โห
เฮ้ยพี่นิก
เฮ้ยปิดประตูปิดประตู
อืม
เออเออสาย
เออ
สาย สายฟังผมเป็นเป็นสายถักอะ ทีนี้มันพันกันอะ
สายถัก
จะแก้ยังไงเออ
แล้วมันพันกัน
เออ
ก็แกะปกติไง
พี่มันมันขดกันเป็นแบบ
ก็แกะเป็น
เฮ้ยสัตว์ถ่ายถ่าย
ก็แกะครับไล่จาก
ทำอะไรก็ไม่รู้
ไล่จากด้านปลายออกมาทีละมัดทีละมัดเรื่อยๆเพราะว่า สายถักเนี่ยอย่าให้ฝืดมากไม่งั้นจะถลอกครับ
นี่ นี่ นี่
สายถักมันฝืด
คือพอผมแกะแล้วมันก็พัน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 เหมือนเดิมเลยอะ
กูเจอบ๊อบ
คือมันแข็งใช่ไหมครับ
อืม
คือพอเราแกะออกมาเนี่ยสายจะงององอไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อืม
ให้น้องยืดนะฮะเอาให้ตึงนะครับแล้วยืดทิ้งไว้นะครับ
เดี๋ยวผมลองตอนกลางคืนเดี๋ยวหายครับ
แล้วลองลองไป
โอ้โห โอ้โห
ได้นะ
เอาแล้วกูปิด
อย่าหมุนมากถ้าหมุนมากมัน
รอ
ประตู
จะกระทบถึงสายข้างใน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่โอ้โหมาแล้วมาแล้วไปไหนดี
เดี๋ยวรอก่อน
วอลไรเดอร์นี่หว่าโอ้
กู ไปไหนดีแล้วไปไหนดีกูเปิดประตูปิดอีกทีปิดประตูทิ้งไปแล้ว
ตัวเลย ที่จริงต้องเปิดเสียงเกมเนี่ยอย่าระทึกกว่า
ประเด็น ประเด็นผมผมผมไม่ค่อยกลัวตรงนี้มันมันไม่มีเสียงเพราะมันมีเสียงมันก็ยิ่งกว่านี้เยอะเลย
ไม่ก็เปิดเสียงแล้วมึงไม่ได้ยินกันเหรอ
ไม่ได้ยินเลย
เราไปขอดูเขาตอนเดสก์ท็อปหรือเปล่ามันเลย
อืมนั่นนะครับ
มีการ test แล้วอะไร
แค่นี้
อ้าว อ๋อนี่
เอาเอวิ่งสิเอเอวิ่งสิ
ห้องฆ่าเชื้อไอ้สัตว์นึกว่าชิบหาย เอาไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เอวิ่งเอ ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
นี่คือไม่ได้ยินกันหมดเลยใช่ไหมอ้าวเหี้ย
ไม่ดีเลยสักคนหนึ่ง
อ้าวไม่ได้ดิไม่ยุติธรรมไอ้สัตว์
โอ้โห frame rate ตกว่ะ
สามสิบก็ยังดีนะเว้ย
ต้องหกสิบไม่ใช่เหรอ
เปล่ามันเป็นว่าคนดูเยอะ
เกมมันก็ไม่ได้มองง่ายๆนะแบบ
ภาพแตกป่ะพี่เนม
ฮะภาพมันจะเป็นแบบอะไรวะเหมือนฝุ่นๆหน่อยอะ
ภาพแตก
มันมันมันแตกค่าของเราเว้ยตามไอ้นี่เรียกว่าอะไรวะปริมาณ
ตามยถากรรมความแรงของอินเทอร์เน็ตของ
ความ resolution
ตามความเร็วเน็ตของคนอัพใช่ไหม
ท่าน เชวัต
เออเสียงไม่มีเลยไม่ระทึกเลย
ไม่มีเหรอ
ตอนแรกเจออะไรเดอร์เกือบ
เสียดาย
แล้วตอน
ได้ไว้
พี่เนมนี่ลุ้นคนเดียวไม่มีใครไม่มีใครได้ยินเลยพี่เสียง
ดูตอนแรกมีปะล่ะ หรอทำไงดีวะ
จริงฮะ
ปิดเปิดไมค์
ความน่ากลัวหายลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ปิดเปิดไมค์บอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปิดเปิด
ถ้า
มีทึบ
ไมค์บอ
มีเปิดไมค์ในนี้สบายไปแล้ว
ฮัลโหล
เปิดปิดใหม่อะเปิดปิดใหม่
ปิดเปิดไมค์กับเปิดปิดไมค์มันต่างตรงไหนวะ
ปิดเปิดใหม่ หมายถึง
ถึงไหนละ
มันจะเปิดประตู
อ๋อแล้วพี่ก็พับ game
อ่ะและดับ
อ่ะละ
อะ
ใช่
คืนยังคืนยังคืนยัง
ไม่คืนไม่คืน คืนละคืนละ
โอเคป่ะ
ขึ้นละ
ยังไงเฟ
ต่อ
รเลตแฟบในตำนาน
ถึงไหนสัตว์อ้าวเห็น frame rate แฟบด้วยเหรอ
ครับ
โอเคเราจะกลับไปทางเดิมเฮ้ยแต่พี่ว่ายังไงมันก็ต้องเผชิญกับไอ้หมอว่ะเฮีย
สามสิบกว่า
เฮ้ย
ห้าสิบหนึ่ง
ก็ใช่ไงพี่
หมอมาหมอมา
ก็เซล
หมอมาหมอมา หมอมาทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่เลยมึงอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นกูไปอีกทางหนึ่งไอสัตว์ โอเค let's go กุญแจอยู่ไหนวะ พี่ก็เคยดูแล้วแต่พี่จำไม่ได้วะ มาเป็นคนเล่นเองนี่ทำอะไรไม่ถูกเลย โอ้โห โอ้ มาไหม มาไหม ไปไหนแล้ว
โอ้โห
หาย
เบล
หายไปไหนแล้ว
อืม
ได้ยินเสียงเลื่อยนั่นไหม
ได้ยิน
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ถามก่อน <laughs>
เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยหมอหายอ่ะ นั่นบอกวะไม่ใช่ โอเค โอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค กลับไปซูม ซูม <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรไปแล้วกู <laughs> อยู่ทำขวยอะไร พี่อยากรู้ว่าถ้าเกิดเราขึ้นนี่มันจะขึ้นมาไง อ้าวมาเด้อยู่ไหนแล้วอ๋ออยู่นี่
โอ้โห
เอาหมอ
อือหือมาเป็นตัว
เอาหมอยืนยืน หมอยืนหมอไปแล้วหมอเข้าห้องไปแล้ว เอ้ยกู รอถ่ายทำสารคดีหมอตรงนี้สักแป๊บก่อนดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยของกู เฮ้ยมันเข้าห้องนี้แล้วมันจะไปไหนต่อเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย อ๋อมันหาเราอยู่ไอ้สัส แล้วกลับไปห้องเดิมเออมันอยู่ตรงนั้นไว้นะโอเคเราไปอีกทาง Let's go อืมโอเค ดูนะ
อือหือ
เฮ้ยทางออกห้องน้ำอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วโอเค เอา
ปวดสารคดีเลย
ประตูล็อกไอสัตว์อือหือมันล็อกอะไรตอนนี้เนี่ย ออกไปก็ไม่ได้โอ้สรุปต้องเผชิญกับหมออยู่ดีครับ ต้องเผชิญกับหมออยู่ดี ไม่เป็นไรโอ้ยปิดไฟวิ่งงี้
ผมว่าต้องเข้าเข้าไปเข้าไปแอบในล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ห้องน้ำอ่ะทำน่าจะดีมาก
มันก็ไม่มาแล้วนี่ไม่ประตูมันล็อกไปแล้วอ่ะคือพี่ว่าน่าจะเป็น ไอ้ห้องนั้นมากกว่า ไปยังวะ หมอ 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 โอ้โหไม่ต้องตอบอ่ะกูได้ยินเสียงเลื่อยมึงแล้ว
เยอะเยอะดิ
<laughs> ได้ยินเสียงเลื่อยมึงแล้ว แล้วทำไมหมอต้องมาจุกอยู่ตรงห้องนั้นด้วยวะ
อ๋อ เฮ้ยพี่เนม
ว่า หึ
พี่จำไอ้ห้องที่พี่ปิดที่ไอ้ห้องที่ปิดปิดปิด ปิดปิดประตูเลื่อนประตูอะที่พี่ปิดประตูสองสองบานอะจำได้ปะ
เออ
เออไปไปห้องนั้นก่อน
โอเค
แล้วก็ หันหลังมามันมันจะมีมันมันจะมีทางขึ้นไปอยู่อะ
เดี๋ยวแป๊บนะกูส่องหมอก่อน มาตรงนี้เพลงบิ้วตลอดเลย โอเค ไปนะ ตกใจลูก
ดีเลยมันก็เหลือเกิน
เฮ้ยแล้วห้องนั้นพี่ไปทางไหนวะ ทางนี้แน่เลยวะ
ต้องต้องต้องหันหลังอะแล้วมันมีทางขึ้นที่ปีนข้ามไปอยู่อะ
ห้องที่มันมีไฟใช่ไหมวะ
ที่มีไฟตั้งตั้งที่พื้นอะ
อ๋อนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
แล้วก็แล้วก็หันหลังอะมีทางขึ้นไปเห็นปะ
เอ้ยเจอแล้วโอ้โหเฮีย
แล้วเกิดลงไปข้างล่างเนี่ยทางซ้ายมือจะมีของดีอยู่
อ๋อ <laughs> ทางซ้ายมือจะมีของดีอยู่ โอเคแต่มันเป็นทางเดียว โอเคพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดโต๊ะเดี๋ยวกูตกใจแม่งเตะโต๊ะแตกไอ้สัตว์ <laughs> มา เลยว้าว อ้าว โอ้โหของดีโอ้ของดีหน้าตาเป็นงี้ เฮ้ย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 มึงเดินมาหากูไหม เอ้ามีของดีอุ้ย
อ๋อไม่ไม่ตีไม่ตีไม่ตีมันแค่มาหาเฉยไม่ตีไม่ตี
แบตมึงมึงแน่ใจนะมึงแน่ใจนะอย่านะอย่านะ
แน่ใจแน่ใจตัวนี้
อืม
อย่านะอ้าวไอ้เหี้ยนี่มันลีซิน
friendly ตัวนี้ friendly
หอห้องน้ำซ้ายมืออะ
ลี เฮ้ยนี่มันลีซินลีกออฟลีเจนไอสัตว์ไอ้เหี้ยปิดตาด้วยเฮียเคหล่อใช้ได้โอเค
ไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งข้างหลัง
friendly friendly ไป
ตรงไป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 
ไปไหนนะ
ผ่านได้ผ่านได้ไม่ตีตรงไปก่อนตรงไปก่อนไปหันหลังแล้วตรงไปเลย อันนี้เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา
เปิดประตูใช่ไหม
โอ้ยเพื่อนหันหลังไปแล้วก็เออตรงไปตรงไปแล้วก็เร็ว
เฮ้ยเจอแล้วห้องน้ำห้องน้ำสว่างนี่ไง
ประตูก่อน
อุ้ยนี่กุญแจเจอแล้วไอ้สัตว์
เออให้สว่าง โอ้เป็นไงพระเจ้า
โอ้ตกใจไอ้ลีซินไอ้สัตว์ ไปไหนต่อกลับไปที่เดิมเหรอ
ใช่
แล้วกลับไปไงอะ
อะ ทางเดิมไง
เออกลับไปไง โอ้ยเฮียนี่ก็นอนคอขายตรงนี้ไอ้สัตว์ไม่ไหวว่ะ
เอ่อมัน มันมันมันบินกลับไปได้อะ
บินได้ไปนานแล้วปิดประตูครับสัตว์
งั้นต้องไปไปต่อทางเดิมหมดเดียวนั่นแหละ
กูบอกแล้วมีสิบมีสิบบานกูปิดสิบบานไอ้สัตว์ โอเคไปนะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง จำได้จำได้ทางนี้ทางนี้อุ้ย save แล้วไอ้สัตว์ save แล้ว เสียงอะไรวะ น่า
เฮ้ย
มาแม่งแล้วไอ้สัตว์มาแม่งแล้ว free running โอ้โห
save ไหน save ไหน
ฟรีแจ็ค คือฟรีแจ็คไปเลยไอ้สัตว์ไข
ไอ้ห้องนี้ห้องนี้คุณเนี่ย
ไขรอเฮียอะไรเปิดสิเปิดแล้วไงต่อปิด
มีคนเปล่าวะ ข้างหลังโอ้โห
ปิด ซูม
ข้างหลังข้างหลังเฟียนิ่ง
หมอหายไปแล้วโอ้เยี่ยมหมอหายไปแล้ว
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
หมอไปแล้วโอเค ลงมาข้างล่าง โอ้รอดรอดโอ้เรื่องวิ่งขอให้บอก
โอ้โห
what มีใครเอาอะไรชนประตูเมื่อกี้
ระวังข้างหน้าจะมีคนนะ
เฮ้ยโอ้ what the fuck ไอสัตว์ไอ้หมอไอ้เหี้ยไอ้ โอ้โหเลื่อยโอ้
ใจ
ยสีทองด้วยไอ้เหี้ย ไอสัตว์โล เลื่อยโกโอเวอร์ไอ้ชิบหาย
เอ้ยประตู เอ้ยประตูอะไรวะ
อืมอืม
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้
โอ้
ไอสัตว์จะทำอาหารเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะย่างเรา
โอ้โหมีดมีด
โอ้ย่างอุ้ยกูเห็นหนทางกูจำได้ฉากนี้กูจำได้ไอสัตว์
ไปเรื่อย
One Punch Man One Punch Man
อ้าว
ตีจนมือแตกกูเล่น Minecraft บ่อยไอชิบหายเออ
จะป้อม
โอ้
แอนคุกเฮ้ยโอ้โหเย็นเลยเนี่ย
โน ห้ามหนีไปโอ้ชิตยังตามอยู่ยังตามอยู่ ทำไงดี
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ไป ตกใจสัตว์
มันก็ยังรอดมาได้เนาะ
มันเก่าแล้วมันเลยติด
เฮ้ยหมอหายแล้วอะ หมอไปไหนอะ
ไม่ไม่ของกู
หมอไปไหนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเสียงแก๊สแม่ง
ตอนนี้ห้องอะไรอุ้ยมีล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ อุ้ยไม่ใช่ทางนี้ ชิบหายต้องกลับไปทางเดิมอะหมอจะอยู่ปะวะ
ดูแล้วพี่ <laughs> พอเชียร์อยู่ห่างๆ
เพลงบิวอีกแล้วอะเพลงบิวอีกแล้ว
ห่วง
หมอไปไหนดูดิ โอเคหมอไม่อยู่ไปกันเลย
แม่งถ้าไม่มีดีเลยนะมึงเอ้ย
อืม
แหมตื่นเต้นกันทั่วหน้าบอกเลยอุ้ยห้องเฮียอะไรเนี่ยโอ้อย่าอย่าวอลเลเดอร์อย่านะ บรรยากาศเอ้ยทางออกไอสัตว์โอ้ทางสว่างจบเกมวู้ฮู้แน่ล็อกว่าแล้ว <laughs> เออต้องไปใช่ไหมทางนี้มีวอลเลเดอร์เปล่า น่ากลัวมาก โอเค อุ้ยอะไร อุ้ยโน้ตโน้ต เก็บมาไม่ต้องอ่านหรอกครับแปลไม่ได้
ถ่ายมาไว้ก่อนก็ได้แล้วแปลให้ทีหลัง
มาแล้วมาแล้ว โอเค
กด J มันจะดูโน้ตได้อะเออ
เฮ้ยเราออกมาข้างนอกแล้วไปไหนต่อกลับทางเดิมหรอ
แล้วถ่ายไว้ผมบ้าง แล้วผมก็นั่งแปลเล่น
หรือว่ามีทางขึ้นข้างบนอีกวะ game นี้มันชอบมีทางขึ้นข้างบน
อืม
ไหนวะทางขึ้น ไม่มีอ่ะ แสดงว่าไปห้องเมื่อกี้ถูกละ เอ้า what เสียงอะไรวะ อะไรหล่นลงมา อยากรู้ไหมครับขึ้นไปดูไม่ยาก เอามึงเป็นใครเนี่ย โอ้ยตกมาแขนหักด้วยเฮีย ทำไงดีทำไงดีขึ้นไปนะ
เอา
ขึ้นไปนะโอเคขึ้นไปขึ้นไป เราชื่ออะไรวะ อืมโอ้สูงสูง โอเคขึ้นไป
โอ้ลิฟแขน
<laughs> ลิฟอาร์มวาลิน
<laughs>
ไปไหนต่อวะ ก็ขึ้นนี่ไม่ใช่เหรอ game นี้มุมมองมันพี่มาเล่นพี่เล่นเกมแบบอะไรวะไอที่เห็นข้างหลังไงแล้วมาเล่นแบบ เอฟ พี เอส นี่แบบไม่ค่อยชินวะ มันเห็นอะไรใกล้ไป
อ๋อไปเล่น third person มามาเจองี้
โอ้โห ตกไหมวะ โหเฮียเฮ้ยขอถ่ายหน่อยเถอะไอสัตว์ น่านายสุดยอดมากนายเบดองเราเลยโอเคไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็น ดนตรีบิวไมค์อ้าวคีย์บอร์ดหลุดคีย์บอร์ดหลุดแล้วเดี๋ยวคีย์บอร์ดหลุด what the fuck โอ้คีย์บอร์ดหลุดโอ้โอ้ man โอ้ what's up โอ้มาแล้วโอ้ได้แล้ว
อ๋อ game เกมมันทำดีเนี่ย สั่งคีย์บอร์ดดูได้ด้วย
โอ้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 เป็นผีที่เฮี้ยนมาก
แม่
อ้าวมาถึงจุดนี้แล้วไปไง กระโดดใช่ไหมโอเคกูว่าแล้ว
โอ้โห
เสียงนี่ก็นะ
มี Walrider เมื่อกี้
ระหึ่มกึมหึม
Walrider ผ่านมั้ง อุ้ยเสียงอะไรตกใจหมดอุ้ยวิทยุโอ้โหใครเอาวิทยุมาฟังข้างบนนี่วะ ไปทางนี้อ๋อนี่ก็ทางเดิม มุดท่อมุดท่อ เป็นตุ่นไอสัตว์ ลงไปแล้ว save อ๋อแสดงว่ามาอุ้ยตกใจเงาตัวเองไอสัตว์ Man of Steel โอเค ก็ อุ้ยมีล็อกเกอร์แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างให้เราทำให้เราวิ่งกลับมา และ test ก่อน test ก่อนเปิดได้ไหมเปิดเปิดได้ไหม อ้าวไม่ทำอะไรประตูไม่ได้หรอวะ ได้เพียงแค่ยืนมอง ดูนั้น
ดูนั้น
โอ้ยไม่เข้าไปห้องนี้ได้ไหม โอ้แสงสว่างกับมืดมิด ไปแสงสว่างครับแม่เชื่อมั่นในแสงไฟ เล่น Alan Wake มา เสียงอะไร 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 อยู่ไหนกูได้ยินเสียงเลื่อยแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหน ห้องนี้ไม่มีทางขึ้นเลย เอ้ยไม่ไม่มี ไม่มี โอ้ แสดงว่าต้องไป โอ้ let's go to darknet โอ้
พี่เทน เทน
ไปตอบด้วย
เออ
อืม
เบลเบลได้ยินเสียงเลื่อยได้ได้ยินเสียงเรื่องได้ยินเสียงเสียงเลื่อยใช่ไหม
ไปตัดผม
เออแล้วก็นั่นแหละ
เสียงเธอชักจะชัดขึ้นทุกที เธออยู่แถวนี้ใช่ไหม
ภาพมันก็แปะซะ
เธอ เฮ้ย วิ่งหนีอะไรอะ อะไรวะ หนีอะไรอะ
เลื่อยเสียงเลื่อย
อย่าบอกว่าเธอนั้นอยู่ตรงนั้น ฉันไม่อยากเจอมึง ไอ้เหี้ยไอ้หมอหัวเขว <laughs>
เฮ้ย
ร้องเพลงไหมครับกบเกลื่อน
หามอนลงดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้มีเป็นคนเหรอ
เปลี่ยนหมอ
เออ เมื่อกี้คนวิ่งหนีอะไรไม่รู้อะ
เออ
เฮ้ยทำไม เฮ้ย
อ๋อมัน
แต่มัน
ทำไมเดินใกล้ตรงนี้อ้า
ทาง
อ้า
กัน
reload reloading I'm reloading cover me I'm reloading บอกให้ cover me ไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับกู
พี่คิดลุ้นลุ้น
อย่ามาอ๋อ
ลุ้น กูลุ้นอยู่สิบห้าวิ
อ๋อ
ช้าๆได้ใจเย็น
อ๋อ
สิบห้าวิใจเย็นช้าๆก็ได้ โอ้โห แล้วแบตหมดพอดีเลยโอ้โห
อืม
อืม
นั่นคือ
อืม
เดี๋ยวมึงดูตอนมันตีกูนะ มึงเห็นปะ โอ้โห มาแล้วหมอหมอมาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห หมอผมไม่ได้ป่วยหมออ๋อหมอผมสบายดีหมอ
ปัก
ที่ผาย หมอ ไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
หลับกันชาติหน้า
เฮ้ยจำได้ทางนี้ เลี้ยวซ้าย มีล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์อยู่ทางนี้ ล็อกเกอร์ เข้ากลาง เข้ากลาง นี่ เปรียบเสมือนกูชูนิ้วกลางใส่หมอ โอเค
City shining.